ย้ายมาอยู่อิตาลี ครอบครัวอิตาลีเขาก็เป็นคนที่ทานเนื้อสัตว์ค่ะเขาแล้วขึ้นชื่อมากเลยไอ้เรื่องสเต็กค่ะสเต็กเมืองฟลอเรนซ์ค่ะเขาจะกินเนื้อเป็นกิโลกิโลเลยแล้วก็บีบมะนาวใส่กินแบบคล้ายๆสดๆค่ะย่างก็ไม่ค่อยสุกดิบๆค่ะก็เองก็ต้องกินตามเขาค่ะ ตอนหลังพอเลิกกับเขาแล้วก็ตัวเองก็ กินอยู่ค่ะตอนหลังก็ไปตรวจที่ทำงานเขาบอกว่า ตรวจหมอประจำตัวเขาบอกว่าเป็นขาดสารเหล็ก เขาแนะนำให้กิน เนื้อม้าค่ะเนื้อม้าย่างแบบไม่สุกแล้วบีบมะนาวแล้วก็เนื้อสดๆ บีบมะนาวกินละกินยังไงก็ไม่หายก็ตัวเองก็เป็น โรคโลหิตจาง ตอนหลังคืนหนึ่งก็ไปทำงานก็ปรากฏว่านอนอยู่ก็คลำที่ลำคอปรากฏว่าเจอก้อนเนื้อเต็มเลยค่ะ เต็มลำคอเป็นตุ่มๆเต็มไปหมด ไปตรวจหมอบอกว่าทำอะไรไม่ได้ก็รอให้มันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ผ่าตัดออก หรือปล่อยไว้อย่างนี้ฉันก็ตกใจมาก ก็เสิร์ชเข้าไปหาใน ยูทูบดูว่าวิธีรักษาของไอ้ธรรมชาติ ก็ไปเจอของหมอขันเจเนาะเขาบอกว่าให้เลิกทานเนื้อสัตว์ ก็ตัวเองก็ลองทำตามหยุดทานเนื้อสัตว์แล้วปีนั้นก็ได้กลับเมืองไทย ก็กลับไปเมืองไทยก็ ช่วงไอ้เดือนกรกฎาคมเดือนมิถุนา ก็ไม่ใช่ช่วงเทศกาลกินเจก็หาของกินยากตัวเองไม่กินเนื้อสัตว์ก็ไปสั่งกับข้าวกินก็เขี่ยๆค่ะก็ใช้ <laughs> สั่ง เขี่ยๆใช้เจเขี่ยมา ก็โชคดีจากการที่ได้เลิกทานเนื้อสัตว์ ก็วันหนึ่งก็กำลังจะข้ามถนนค่ะ บ้านก็อยู่แถวรังสิตคลองหกถนนก็ไม่มีสะพานข้าม ไปกับลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งเราก็ว่าเราก็มองดีแล้วนะถนนนะก่อนที่จะข้ามพอก้าวไป ลูกพี่ลูกน้องดึงตัวกลับมาเลยค่ะบอกว่าเนี่ยซาเล้งผ่านมาอย่างเร็วเนี่ยแต่ก็โดนชนตายหรอก ค่ะก็วันนี้ก็รอดตายมาคิดว่าคงจากการที่เราเลิกทานเนื้อสัตว์เลยค่ะ
สมัยก่อนน่ะเราเคยเป็นภูมิแพ้เป็นไขมันในเลือดสูง แล้วก็ริดสีดวงทวารแล้วก็ชอบปวดหัวปวดเมื่อยตามเนื้อตัวบ่อยๆ แล้วก็อีกโรคหนึ่งที่เราลืมไปเลยก็คือโลหิตจาง เลือดจางอะค่ะซึ่งตอนโน้นอะเราตอนที่เรามา ตอนที่ก่อนที่เรามาเข้าค่ายแพทย์วิถีธรรมอะค่ะไอ้โรคเนี้ยเราเคยเป็นแล้วเราเคยไปตรวจเลือดแล้วหมอบอกว่าเลือดเราจางแต่คราวนี้พอเรามาปฏิบัติศีลนะคะเราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์พอเรามารู้จักกับแพทย์วิถีธรรมอะแล้วเราลดละเลิกเนื้อสัตว์ไปเลยอะค่ะแต่ ประมาณแค่3 เดือนนะคะที่เรามาตรวจผลเลือดอีกครั้งหนึ่งอะ โดยที่เรากินเจนะคะทานเจแล้วก็ ผักที่เราได้ทานบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นน่ะได้เอา กิ่งอ่อมแซบอะค่ะมาปักที่บ้านแล้วทานอ่อมแซบประจำเลยเพราะว่าอ่อมแซบเนี่ยบำรุงเลือดนะคะแล้วก็มีเบต้าแคโรทีนสูงซึ่งตอนนั้นเราก็ ไม่อยากเชื่อนะว่าตัวเองอ่ะจะหาย ผลเลือดอ่ะที่ตรวจอ่ะมันจะเป็นเลือดเป็นปกติ แค่ในช่วงแค่3 เดือนเองนะคะที่เราตรวจแล้วมันไม่มีผลเลือดแล้วพอมาตรวจอีก3 เดือนหรือ6 เดือนเนี่ยค่ะผลเลือดมันก็ปกติแล้วทั้งที่เราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์อะไรเลยซึ่งจริงๆสมัยก่อนนะคะตอนที่เรายังใช้ชีวิตปกติเหมือนทางโลกโลกทั่วไปเนี่ย สิ่งที่ตัวเองกังวลใจคือเราชอบเป็นภูมิแพ้แล้วเราก็จะทาน เนื้อนมไข่อะไรเงี้ยค่ะเราจะทานเยอะเพราะว่าอย่างไข่เนี่ยทานประจำแล้วก็เนื้อนมนี่คือทานบ่อยมากเลยเพราะว่าตอนนั้นมีลูกเนาะจะต้องกินนมให้ถึงว่า 1,000 ก็คือ4 กล่องต่อวันอะไรเงี้ยค่ะเราก็ทานจนเราป่วยอ่ะจนเราเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้บ่อยๆอ่ะแล้วลูกก็เป็นไปด้วยลูกก็ป่วยไปด้วยแล้วคราวนี้พอเรามาปฏิบัติแนวเนี้ยแล้วเราเลิกกินเนื้อสัตว์เราไม่ได้กินเนื้อสัตว์เลยอ้าวแต่ผลทำไมมันดีอ่ะมันเป็นอริยศีลเรานะที่เราพอเราเพ่งเราไม่เบียดเบียนเนื้อสัตว์ที่จะมาต่อชีวิตเราแล้วเนี่ย มันเลยทำให้สุขภาพเราเนี่ยแข็งแรงนะคะแล้วก็ขอยืนยันค่ะว่าไอ้โรคต่างๆที่มันเป็นมันหายแบบหายปิดทิ้งจนเราลืมไปเลยว่า เนี่ยเลือดจางที่เราเคยเป็นอ่ะมันหายไปเลยอะค่ะก็คิดว่า มันเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะที่เราสามารถพิสูจน์ มันเป็นบทพิสูจน์นะว่า ทานผักแค่นั้นเองมันก็ทำให้เราแข็งแรงได้ค่ะพลังผักอะค่ะทำให้แข็งแรงได้ค่ะ